ลุงฤดีจัดทุเรียนไปห้าหน่วยพี่น้อง ป๊าด เป็นเงินเท่าใดเนาะบัดนี้เนาะ
ยังไม่รวมราคา
ยังไม่รวมราคา รอแป๊บหนึ่งครับว่าจะคิดเป็นเงินกี่บาทครับผม ห้าหน่วย ห้าหน่วย
996 บาท
996 บาท ห้าลูก โอ้ย คุ้มตายว่ะ 900 เท่าไหร่ก็ 56
ฮะ
956
996 ครับ
996 โอ้ เบิ่งดู สุกบ่ สุกบ่ลุง สุกบ่ โอเค เอาอีกลูกหนึ่ง
มีสองลูกนี้ มันก็สุกหมดทุกลูกเลยพี่ สุก สุกเลย สุก
โอ้ อันนี้สุกเยอะจัง
ฮะ
มันสุกเยอะไหม ลองดูสิ
เยอะเอารถ กรีดเลย พร้อมกิน มันสุกเยอะแล้ว
อันนั้นก็สุกหมดเลยเหรอ
สุกแต่เป็นสุกห่าม
มันคือปอกง่ายแท้ว่าเนาะพี่น้อง
กรอบนอกนุ่มในไหม
พรุ่งนี้เหรอ อีกสามหน่วยไปปอกมื้ออื่น โอ้ นิ้วข้อยเขียวเบิด เมียข้อย ห้าหน่วย ห้าหน่วย 996 บาท โอ้ย กะคุ้มเนาะ บ่แพง บ่แพง เปิดแม่ เปิดรถแม่ เปิดได้บ่ ห้าหน่วย 996 บาทพี่น้อง หน่วยได้ละเพิ่นกรีดนะลุง
ที่อยู่ด้วยกันคู่นะพี่
คู่เหรอ
จ้ะ
เออ
สุกไปไหมพี่ หรือว่าพอดี ฮะ
อื้อหือ
พอดีไหม
อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บบ่ เบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้อง เบิ่งหน้าเบิ่งตา เมียข้อยนะ กินทุเรียนเป็นอาหาร อื้อหือ หันหน้ามาโชว์แหน่ หันหน้ามาโชว์แหน่ ได้กินทุเรียนแล้วยิ้มเปื้อยิ้มเปยอารมณ์ดีเก่งเด้อ เบิดมือกับบดาเพื่อพอคำเขาได้กินทุเรียนนี่แล้วนี่นะนี่นะ ไปกลับบ้านเฮาพี่น้อง สวัสดีเนี่ยสิกลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอนยังไม่ได้